Session ต่อไปนะครับอา ตอนนี้เรารู้แล้วว่าอะไรบ้างที่มีมีผลต่อการ ประสบผลสำเร็จในการกู้ชีพเนาะวันนี้เราจะลงลึกมาละนะครับลงลึกมาถึงในแต่ละขั้นตอนนะครับก่อนที่จะ arrest เนี่ยอาจารย์มีชนะได้พูดไปละนะฮะทีนี้ ขณะ arrest เนี่ยก็มีความสำคัญเนาะนะครับการจะประสบผลสำเร็จของการทำ advanced life support ได้เนี่ย basic life support ก็สำคัญมากนะครับ ขอเรียนเชิญนะฮะวิทยากรที่จะมาพูดเรื่องของ adult นะฮะ basic life support ในหัวข้อ Adult Basic Life Support นะครับเรียนเชิญอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์อินทนนท์อิ่มสุวรรณนะฮะอาจารย์จะมาบรรยายเรื่อง Basic Life Support in Adult นะฮะขอบคุณนะครับเรียนเชิญอาจารย์ฮะ ระหว่างนี้ก็คือ ขอบคุณผู้เข้าร่วมประชุมทางออนไลน์นะฮะตอนนี้เกือบเจ็ดร้อยท่านแล้วนะฮะ นะและในที่ห้องประชุมของเราด้วยนะครับอบอุ่นมากเลยนะครับสำหรับการทำวิชาการวันนี้นะเชิญอาจารย์อินทนนท์ฮะ
โอเค สวัสดีครับ ก็ บี แอล เอส นะครับ สองพันยี่สิบห้า ครับ จริงๆ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงจาก สองพันยี่สิบ มากนักนะครับ มีเพิ่ม guideline นิดหน่อยเนาะเรื่องของ foreign body airway obstruction นะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะให้ดูวิดีโอช่วงท้ายนะครับ ก็อันนี้เอามาจาก เอ เอช เอ เป็นหลักนะครับ โอเค แบ่งเป็น สอง ส่วนนะครับ ส่วนของ Rescuer เนี่ยก็จะเหมือนเดิมครับนะคนไข้หมดสตินะครับ ไม่หายใจหรือหายใจผิดปกติเนี่ยเราก็ activate นะ อี เอ็ม เอส ได้ทันที ซึ่งปัจจุบันทุกคนก็มี mobile phone แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถจะ activate นะครับโทรศัพท์นะพร้อมกันได้เลย แล้วก็โทรเรียกขอเครื่อง เอ อี ดี นะครับที่อยู่ใกล้ที่สุดเพื่อนำมาใช้กับคนไข้นะครับ ซึ่งจะได้ไม่เสียเวลาเนาะแล้วก็จุดสำคัญที่สุดก็คือการ recognition เนาะอย่างที่อาจารย์วิชนาได้พูดไปแล้ว เป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนาะคนไข้ arrest แล้วยังไม่รู้ว่า arrest แล้วเลยเนาะเพราะฉะนั้นการเริ่ม ซี พี อาร์ เนี่ยค่อนข้างช้านะครับงั้นถ้าเกิดเราผ่านจุดนั้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่ม ซี พี อาร์ ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับนะการ ซี พี อาร์ ให้เร็วที่สุดแล้วก็การใช้เครื่อง เอ อี ดี เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ เมื่อ เอ อี ดี มาถึงนะครับก็ใช้ได้ทันทีเนาะไม่จำเป็นต้องรอให้ครบ สอง นาทีนะครับ โอเค สำหรับของ Healthcare Professional เนี่ยก็จะรายละเอียดเหมือนเดิมนะครับ จริงๆแทบจะไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ แต่ว่าก็จะมีรายละเอียดมากขึ้นกว่า Rescuer นะครับ ในส่วนของเรื่องของ Verify Safety เนาะสำรวจความปลอดภัยก่อนนะครับ แล้วก็ Check Responsiveness เนาะแล้วก็เรียกคนไข้นะครับ หลังจากนั้นประเมินคนไข้นะครับว่ามีชีพจรหรือไม่นะครับ ถ้ายังมีชีพจรอยู่เนาะหายใจผิดปกติ เราก็ช่วยหายใจนะหนึ่งครั้งทุก หก นาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีชีพจรเนาะไม่หายใจแล้วนะเราก็ลงมาเป็น start ซี พี อาร์ นะครับ ก็ สามสิบ ต่อ สองเนาะถ้าเราสามารถทำได้เนาะกดหน้าอก สามสิบ ครั้ง ช่วยหายใจ สอง ครั้งนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็น healthcare provider เราจะมีอุปกรณ์ช่วยนะครับ ถ้าเรามีเนาะแต่ถ้าไม่มีนะเราเป็นคนเหมือนกับเป็นคนทั่วไปออกไปข้างนอกเนาะไม่มีอุปกรณ์เนี่ยเราก็สามารถทำ hand only C P R ได้นะครับเดี๋ยวใน guideline จะพูดต่อไปเนาะโอเค แล้วก็ถ้าเกิดว่า AED มาถึงก็ประเมินว่าช็อกได้หรือช็อกไม่ได้นะครับ ถ้าช็อกได้เราก็กดช็อกนะครับ ถ้าช็อกไม่ได้ก็ ซี พี อาร์ ต่อ แล้วก็รอจนครบ สอง นาทีนะเครื่อง AED ก็จะประเมินคลื่นไฟฟ้าหัวใจซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าจำเป็นจะต้องช็อกหรือไม่นะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นตัว recommendation ที่เขาแนะนำนะครับฝั่งซ้ายมือเป็นของ rescuer นะครับ ฝั่งขวามือเป็นของ healthcare professional เนาะ หลักๆก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ เขาก็แนะนำการ ซี พี อาร์ ให้เร็วที่สุดเนาะ หลายๆคนสงสัยว่าเนี่ยเราไปปั๊มคนไข้ที่ยังไม่หมดสติหรือเปล่า ยังไม่เสียชีวิตอะไรประมาณนี้ครับมันมีงานวิจัยพอแล้วเพราะว่าการ ซี พี อาร์ นะ ถ้าคนไข้หมดสติไม่หายใจเนี่ยเราไม่แน่ใจเนี่ยให้เรา ซี พี อาร์ ไปก่อนเนาะ benefit มากกว่า risk นะครับ โอกาสที่จะเกิด serious injury เนี่ย เช่นกระดูกหักหรืออะไรเนี่ยเป็นเรื่องที่น้อยนะครับ โอกาสเกิดขึ้นน้อยมากๆ เพราะฉะนั้นขอให้เราเริ่มต้น ซี พี อาร์ ให้เร็วที่สุดเนาะ อันนี้เป็นส่วนที่guideline ค่อนข้างจะแนะนำนะครับ เพราะมีข้อมูลงานวิจัยมากยิ่งขึ้นเนาะ ให้เราเริ่ม ซี พี อาร์ ให้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ อันที่ สอง เหมือนเดิมเนาะ ถ้าเกิดมาคนเดียวอยู่คนเดียวเนาะ activate E M S ก่อนนะครับ เพราะว่ากว่ารถจะมาเนี่ยจะค่อนข้างช้านะครับ แล้วก็เริ่ม ซี พี อาร์ เนาะ แล้วก็ถ้ามี mobile phone ก็เราก็มีกันอยู่แล้วเนาะ เพราะนั้นก็สามารถจะ activate E M S ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมๆกับการที่เราเริ่ม ซี พี อาร์ ของไข้ได้เลยนะครับนะแล้วก็ในคนที่ฝึกมาต่อให้เป็น rescuer เนี่ยฝึกมาเนี่ยสามารถจะทำ ventilation ได้นะครับ แต่ว่าต้องได้รับการฝึกฝนมาก่อนเนาะ ถ้าไม่เคยฝึกเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีนักนะครับ แล้วก็เราผ่านช่วงโควิดมาเนาะเราพบว่าเออยังไงมันก็ยังเป็น aerosol generating procedure เนาะ พวก ซี พี อาร์ เนี่ยมีโอกาสที่จะ respiration ติด infection ติดเชื้อได้กับบุคลากรทางการแพทย์ ถึงแม้จะเป็น endemic แล้วเนี่ยนะเป็นโรคประจำถิ่นแล้ว แต่เราก็ยังคงให้ความสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะใส่ชุด พี พี อี ได้ ก็แนะนำให้ใส่นะครับ ถ้าเกิดพอสามารถใส่ได้เนาะและไม่เสียเวลามากจนเกินไปนะครับ โอเคทางขวามือของ healthcare professional เนาะก็ถ้าเป็นเราเนี่ยเป็น healthcare provider แต่ว่าไปคนเดียวนะอย่างน้อยก็ ซี พี อาร์ อย่างเดียวได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้อง ventilation นะแล้วก็เขาบอกว่าเนื่องจากมีข้อมูลด้านการหายใจมากยิ่งขึ้นเนาะการทำ chest compression สลับกับ ventilation เนี่ยก็ยังคงเป็นสิ่งที่ดีกับคนไข้ในระยะยาวเนาะเรื่องของ survival นะครับ ไม่ว่าสาเหตุจะเป็นจาก cardiac หรือ non cardiac cause นะครับอันนั้นข้อมูลข้อนี้ก็จะมีมากยิ่งขึ้นนะในเรื่องของ open airway นะครับ ฝั่งซ้ายมือเนาะในคนไข้ที่ไม่มี trauma นะครับ เราก็ทำ head tilt chin lift ตามปกติได้เลย ถ้าไม่ได้สงสัยไม่ได้สงสัย C spine injury นะครับ แต่ถ้าเกิดคนไข้สงสัยเรื่อง base of skull fracture เนาะเราไม่ควรนะห้ามใช้ nasopharyngeal airway นะครับ เพราะว่ามันอาจจะทะลุเข้าไปใน brain ได้เนาะเพราะนั้นเรา prefer ให้ใช้ oropharyngeal airway มากกว่านะครับ แล้วก็ถ้าคนไข้หมดสติเนาะไม่หายใจแล้วก็ไม่มีไอหรือไม่มี gag reflex แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ oropharyngeal airway ได้นะครับ ส่วนข้อสุดท้ายอันนี้ไม่มี benefit แล้วนะ ก็คือเรื่องของ cricoid pressure นะครับ เราพบว่ามันไม่ได้ลด risk ของ aspiration เนาะในบางกรณีอาจจะทำให้การใส่ท่อช่วยหายใจ หรือการ ventilate คนไข้เนี่ยทำได้ยากยิ่งขึ้นด้วยนะอันนี้เราก็เลยสุดท้ายก็เลยคิดว่าจุดนี้ไม่ได้ recommend แล้วนะครับ เรื่อง cricoid pressure นะ ในคนไข้ trauma นะครับ เราแนะนำให้ทำ jaw thrust นะครับ without เนาะ extension นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะไม่ต่างกัน แล้วก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดว่ายัง open airway ได้ไม่ดีนะครับ ก็สามารถทำให้ head chin lift ได้เนาะ airway ยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเสมอนะครับ อันนี้เป็นจุดอันใหม่นะข้อที่สามเนาะก็คือในคนไข้ที่เป็นคนประชาชนทั่วไปนะ lay rescuer เนี่ยไม่แนะนำไม่แนะนำให้ใช้ rigid cervical device นะ เพราะว่าถ้าไม่ได้รับการฝึกมาเนี่ยโอกาสเกิด C spine injury อะไรพวกนี้จะมากกว่าเนาะเดี๋ยวอาจจะมีอาจารย์ท่านอื่นช่วยพูดต่อนะครับ อาจจะทำเพียงแค่ spinal motion restriction นะครับ อันนี้ harmful นะ อ่าตำแหน่งการกดหน้าอกนะครับ ก็การไล่ใหม่จะมีพูดถึงเขาเรียกว่าตำแหน่งเนาะ ตัวระดับของการ ซี พี อาร์ เนี่ยจะเห็นว่าในรูปเนี่ยการที่ผู้ป่วยคนไข้เนี่ยนอนอยู่เนาะให้ระดับของเข่าของผู้ช่วยเหลือเนี่ยอยู่ระดับเดียวกับหน้าอกของคนไข้นะครับจะทำให้เกิดประสิทธิภาพในการ ซี พี อาร์ สูงสุดเนาะก็มันมีงานวิจัยว่าปั๊มสูงกว่าปั๊มต่ำกว่าตัวคนไข้ครับเทียบกับเข่าของผู้ป่วยครับของเข่าของผู้ช่วยเหลือเนี่ยทำให้ประสิทธิภาพของการ ซี พี อาร์ เนี่ยลดลงเนาะเพราะฉะนั้นก็พึงระลึกว่าให้ระดับของเข่าของผู้ช่วยเหลือเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกับตำแหน่งลำตัวของ ซี พี อาร์ คนไข้นะครับให้ได้มากที่สุดเนาะ อันที่สองก็คือตำแหน่งการกด ซี พี อาร์ เนาะเราเน้นว่าใช้ส้นมือนะครับส้นมือเนาะซึ่งเวลาทุกคนลองปั๊มก็จะเห็นว่าตรงนี้มันจะแดงๆหน่อยใช่ไหมครับมันจะเป็นตำแหน่งที่เราลงน้ำหนักนะครับให้เน้นใช้ส้นมือเนี่ยอยู่ที่บริเวณกึ่งกลางของหน้าอกนะครับนะในการเล่นนี้เขาไม่แนะนำไม่แนะนำให้วัดแล้วมันจะวัดไปวัดมาเดี๋ยวจะเสียเวลาจะผิดเนาะเอากึ่งกลางหน้าอกเลย แต่ถ้าเกิดว่าเอาให้ถูกต้องจริงๆเนี่ยก็คือ lower half sternum นะครับ lower half ถึง lower third เนาะก็เน้นมาด้านล่างนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าอย่าต่ำเกินไม่งั้นจะโดน xiphoid นะครับก็ทำให้เกิดไม่มีประสิทธิภาพเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ข้อที่ สาม คือเราควรจะ ซี พี อาร์ ให้เร็วที่สุดเนาะนับตั้งแต่ที่เจอคนไข้ก็คืออย่าเคลื่อนย้ายคนไข้เยอะ เจอตรงไหนปั๊มตรงนั้นได้เลย ถ้าตรงนั้นมันปลอดภัยนะครับ สามารถที่ ซี พี อาร์ ได้เลย เพื่อจะให้เกิด early ซี พี อาร์ นะครับ อันที่สี่เนาะควรจะ ซี พี อาร์ บนพื้นราบและแข็ง ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะถ้าเกิดพื้นมันไม่เป็นเตียงนุ่มๆ แบบบ้านเราอาจจะไม่เหมาะสมนะครับ พยายามทำให้ได้มากที่สุด แต่ต้องอย่า delay chest compression นะเขาก็ได้เขียนสองคำนี้นะ balance กันเสมอ เร็วที่สุดแต่อย่าให้แต่ให้มีประสิทธิภาพด้วยนะครับ ถ้าเราสามารถทำได้นะครับ แล้วก็อันนี้แนะนำให้ใช้มือข้างที่ถนัด ไว้ติดกับหน้าอกคนไข้อ่าอันนี้ก็เป็นจุดที่เขาเน้นอีกจุดหนึ่งนะครับ วางก่อนแล้วก็อีกมือหนึ่งซ้อนด้านบนเนาะ อันที่ สาม ก็คือเรื่องของ prone position นะครับ จริงๆเขาบอกว่ามันก็โอเคนะ ถ้าเราจะสามารถจะ ซี พี อาร์ ในท่านอนหงายได้ ถ้าหากว่าการพลิกตัวคนไข้ไม่ได้ทำให้เกิด complication หรือเกิดความเสี่ยงเนาะให้เราพลิกตัวคนไข้ แต่อย่างบางกรณีเช่นโควิดเนี่ยเรามีคนไข้ที่เป็น เอ อาร์ ดี เอส เยอะใช่ไหมครับ ต้องทำ prone position นะเขาพบว่าการทำ prone position เนี่ยมันก็ได้ประโยชน์มันก็โอเคนะไม่ได้แย่ไปกว่า supine position เท่าไหร่นะครับเขาก็เลยสามารถถ้ามันจำเป็นจริงๆก็ prone position ได้นะแต่ถ้าดีที่สุดเนี่ยก็อยากให้เป็น supine position มากกว่า ถ้าการพลิกตัวคนไข้ไม่ได้ทำให้เกิดปัญหา tube หลุดหรือเกิด complication ต่างๆ มากขึ้นนะครับ ในส่วนของ chest compression fraction นะครับก็คล้ายๆกันนะครับ ข้อที่ หนึ่ง คือ minimize interruption เนาะช่วงเวลาก่อนช็อกและหลังช็อกควรจะควรจะมีช่วงเวลาที่ขัดขวางการ ซี พี อาร์ ให้น้อยที่สุดนะครับ ก็คือกดตลอดเวลานั่นแหละนะอย่าหยุดกดโดยไม่จำเป็นนะครับ ช่วงเวลาการเช็คเพาไม่ควรจะเกิน สิบ วินาทีนะครับ ถ้า สิบ วิแล้วไม่แน่ใจก็ปั๊มไปก่อนนะครับ ยังไงการ ซี พี อาร์ ตลอดเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเสมอนะครับ แล้วก็หลัง C หลังช็อกเสร็จเราจะต้องรอดูนะสองนาทีเนาะ ซี พี อาร์ ซ้ำนะ เราจะไม่ดู อี เค จี ทันทีหลังจากช็อกนะครับนะอันนี้มีข้อมูลชัดเจนเรื่องขึ้นนะครับ แล้วก็เวลา ซี พี อาร์ ก็จะพยายาม ซี พี อาร์ อย่างน้อยต่อเนื่อง สอง นาที แล้วก็สลับคนปั๊มทุกสองนาทีเนาะเพื่อเพิ่มคุณภาพของการ ซี พี อาร์ นะครับการบีบ bag นะครับหนึ่งครั้งครั้งละ หนึ่ง วินาทีเนาะให้บีบ สอง ครั้งนะครับ ครั้งละ หนึ่ง วินาทีนะครับ แล้วก็ควรให้ได้ค่าของ chest compression fraction ในอย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จริงๆมันไปได้ แปดสิบ ด้วยนะ แปดสิบ เป็น high performance นะครับ แต่ว่า minimum เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยให้ได้สักหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ chest compression fraction ก็คือเวลาเวลาเนาะในการกดหน้าอกต่อด้วยระยะเวลาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ เอ ซี แอล เอส อันนี้ข้ามไปแล้วกันเนาะ เหลือเวลา ห้า นาที อันนี้เหมือนเดิมนะครับ กดอย่างน้อย ห้า เซนเนาะไม่เกิน หก เซน แล้วก็ควรจะมี real time feedback นะครับ กด ร้อยถึงร้อยยี่สิบครั้งต่อนาทีเนาะ แล้วก็อย่ากดอย่ามี lean คนไข้นะครับ กดแล้วก็ต้องปล่อยให้สุดนะครับ ช่วงกดและปล่อยก็ควรจะเท่าๆกันนะครับ อันนี้คล้ายๆเดิมเนาะผมข้ามไปแล้วกันเนาะเรื่อง ventilation ratio น่าจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ Defib นะครับมีประเด็นที่แตกต่างก็คือเรื่องของผู้หญิงเนาะเขาบอกว่าคนไข้ผู้หญิงเนี่ยมีโอกาสที่ได้ defib น้อยกว่าเพราะว่าเราไม่อยากจะเปิดหน้าอกคนไข้ใช่ไหมครับการเล่นใหม่เขาก็แนะนำว่าสามารถที่จะขยับตัวเสื้อในหรือว่าบราเพื่อให้เราสามารถปิด pad ได้อ่าโอเคไหมประมาณนั้นสั้นๆเลยนะสามารถที่จะติดได้นะครับแต่ว่าให้ขยับเนาะยังไม่ได้นำว่าต้องตัดเป็น routine นะแต่อาจจะขยับเพื่อให้ติด pad ได้อย่างเหมาะสมนะครับอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ Adult foreign body นะครับสูจะเพิ่มมากขึ้นคือถ้าคนไข้เป็น severe foreign body airway obstruction นะครับให้เราทำ five back blow five abdominal thrust อันนี้คือสิ่งที่ปรับให้เหมือนกับของเด็กนะครับของเด็กปีนี้ก็ปรับแบบนี้นะครับผู้ใหญ่ก็เลยปรับตามเด็กเนาะเมื่อก่อนผู้ใหญ่เราจะแบบทำ Heimlich อย่างเดียวใช่ไหมอันนี้เราจะมีการตบหลัง ห้า ครั้ง แล้วก็ทำ abdominal thrust ห้าครั้งนะครับ แล้วก็อย่าลืม activate เนี่ย อี เอ็ม เอส system ด้วย ถ้าเกิดเป็น severe เนาะถ้าเป็น mild ทำเหมือนเดิมนะครับ ให้เขาไอออกมาเอง แล้วก็ observe sign ของ severe ว่ามีไหมนะครับโอเคของคนอ้วนทำเหมือนคนปกติง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปแก้อะไรนะครับ ถึงแม้ว่าเราอาจจะรู้สึกว่าอาจจะต้องใช้แรงมากขึ้นก็ให้ทำได้นะครับโอเค มีเรื่องของ over the head ซี พี อาร์ เนาะการ ซี พี อาร์ ในที่รถ ambulance เนาะเขาพบว่าก็สามารถทำได้นะมีข้อมูลมากยิ่งขึ้นในการทำ ซี พี อาร์ คนไข้นะครับ Mechanical ซี พี อาร์ ไม่แนะนำแล้ว ก็คือว่าให้เลิกใช้ไม่แนะนำให้เป็น routine นะครับ แต่ว่าให้ใช้ในบางกรณีที่คิดว่ามีความเสี่ยงต่อบุคลากรทางการแพทย์ อย่างเช่นบนรถ ambulance อย่างเงี้ยสามารถทำได้นะครับ การใช้ heel ก็ยังไม่มีข้อมูลเนาะการใช้ส้นเท้าในการ ซี พี อาร์ นะครับ take home message ผมข้ามไปเลยเนาะแล้วก็เหลือเวลา สามนาทีนะครับ
Choking happens quickly, so it's important to be prepared in case you need to help someone in distress.
ดู วิดีโอนะ ครับ
Choking occurs when something gets stuck in someone's airway and makes it hard for them to breathe. A person experiencing mild choking can still breathe, speak, and cough. You may not need to intervene in these cases. A person experiencing severe choking can no longer breathe, speak, or cough. This is an emergency. Anyone who has severely choked should be seen by a healthcare professional. It's not always easy to tell if someone is choking. If you're unsure, ask the person if they are choking and if you can help. If the person's face becomes discolored, if they're struggling to breathe or make sounds, or if they're grabbing at their throat with their hands, they are severely choking. If someone else is nearby, have them call nine one one and get an A E D while you help the person who's choking. Stand firmly or kneel behind the person, depending on your size and their size. Put one foot in front of the other to give yourself a steady base and place one hand on the person's shoulder. Then use the heel of your other hand to give them five forceful back blows between the shoulder blades. This will push air from the lungs, helping to force out the object that's blocking the airway. If the five back blows do not clear the airway, move on to abdominal thrusts. To give abdominal thrusts, stand with your feet shoulder width apart and one leg slightly forward, like this. Wrap your arms around their waist so that your hands are in front. Make a fist with one hand and place it thumb side against the person's waist, just above the belly button and well below the breastbone.
Now, grab your fist with your other hand. Next, give quick inward and upward thrusts to the abdomen, making sure your thrust goes upward and not straight back. Thrusting upward acts like a cough, pushing the air out while reducing the chances of causing injury to internal organs. Alternate between giving five back blows between the shoulder blades and five abdominal thrusts until the object is forced out and the person can breathe, cough, or speak, or until they become unresponsive. If you can't wrap your arms fully around their waist because they're larger, pregnant, or in a wheelchair, give chest thrusts instead of abdominal thrusts. In these cases, you'll need to change your hand position and pull back on the chest, not up on the abdomen. Now, I'll demonstrate the correct hand position for chest thrusts. Make a fist with one hand and place it thumb side against the person's torso. Place your arms under their armpits and your hands in the center of their chest on the lower half of the breastbone. Pull straight back to give chest thrusts. If the person becomes unresponsive, carefully slide them to the floor face up by slowly walking backward, supporting their head and neck. Start C P R immediately and use the A E D as soon as it's available. Have someone call nine one one if they haven't already done so. After giving thirty chest compressions, look in the person's mouth to check if the object has come out. If you see an object, take it out.
โอเค ดูต่อในลิงก์ได้เลยนะครับผม ก็ถ้าเป็นคนท้องหรือว่าวีลแชร์ก็ให้ขยับมาเป็นที่หน้าอก ก็คือทำ chest thrust แทนนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับผม